ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเงิน TrueMoney Wallet อีกแล้วนะครับ หน้า สามสี่ คลิปแล้วครับ แจกเนี่ย โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ทำซองเลยดีกว่าครับ เอ้ย ก่อนทำซองนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจนะ เนี่ย ง่ายๆเลย เอ้ย ผมก็ไม่ได้เอา อี ที กลมๆออกมาเว้ย ให้กดเข้าไปตามที่ลิงก์ผมนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก่อนนี่ก่อนแป๊บนึง นี่ใช่ไหม สมมติ สมมตินะ สมมติว่าผมแปะคลิปโอ้ยหานี่มันเป็นอะไรวะที่แก้มมัน แม่งทุเรศจิบเป่ง สมมติว่าผมแปะคลิปไว้ใช่ไหม ผม ผมจะทำแบบ คิว อาร์ code นะ ให้ท่านผู้ชมไปหาเองนะ เนี่ย สมมติว่าผมแจก เท่าไหร่นะ แปดร้อยบาทเนาะ อี พี นี้ผมก็จะแจกอีก แปดร้อย บาทครับ ผมจะเอาใส่ในคอมเมนต์นะ ที่เป็นเลขหนึ่งนะ ท่านผู้ชมเห็นไหม ผมไม่ได้เอาไอ้นั่นขึ้นมาให้ ให้เห็นไว้ โทษที เนี่ย ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปดูเลยนะ
สวัสดีครับทุกคน
แป๊บนะ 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 เนี่ย แล้วท่านผู้ชมก็ตามลิงก์ข้างล่างเลยครับ เพราะผมจะส่งลิงก์ให้ อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดแบบนี้แล้ว แล้วผมก็จะเอาคลิปแปะไว้ปุ๊บ แล้วท่านผู้ชมก็ตามคลิปนี้ไปเลยครับ ตามอีกช่องหนึ่งของผมไปครับ แล้วท่านผู้ชมก็เลื่อนหาดูนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน ท่านผู้ชมกอดูก็ได้ ผมว่ามันง่ายดีเนี่ย อันนี้กี่นาทีไม่รู้อ่ะ อันนี้ นี่ อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่มี คิว อาร์ code อยู่ อืม เอา เอา เอาเป็นว่ามัน มันอยู่ในคลิปนี่แหละครับ ผมไม่รู้ว่าผมเอาไว้ตรงไหน กี่นาที มันอยู่ในคลิปนี่แหละครับ ผมไม่เห็น คิว อาร์ code ว่ะ เออ เห็น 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว หยิบแม่กูไว้ท้ายคลิปนี่ เห็นไหมท่านผู้ชม อยู่ท้ายคลิป บาง บางอันก็ไม่ได้อยู่ท้ายนะ บางอันก็ไม่ได้อยู่ท้ายนะครับ แป๊บนะครับ นี่ไง คิว อาร์ code อะ อยู่เวลานี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนะ ผมขอกอดูให้ก่อน แป๊บนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง
แม่งไม่มีไม่มีเห็ดอะไรเล็กหรอ
นี่แหละ อันนี้ผมถ่ายรูปใน <laughs> ในโทรศัพท์ Samsung ผมครับ พอดีเครื่อง iPhone ผมส่งรูปไม่ได้ผมก็เลยถ่าย แต่แต่ผมทดสอบแล้วว่ามันรับ คิว อาร์ Code ได้ครับ ผมทดสอบเทสหมดแล้ว อันนี้ อันนี้ท่านผู้ชมไป ผม ผมจะทำเป็นแบบ แบบ คิว อาร์ Code นะให้ท่านผู้ชมเข้าไลน์นะ ต้องมีไลน์ด้วยนะ ผมก็ลืมบอก ต้องมีไลน์นะ อี พี นี้ผมแจกอีกแปดร้อยนะ พอท่านผู้ชมก๊อปรูปนี้ปุ๊บใช่ปะ ถ้าไลน์มันเห็น ถ้ามันเห็น คิว อาร์ Code อ่ะ ให้ท่านผู้ชมแบบนี้ก็ได้นะ กดสแกน คิว อาร์ Code อันที่สามนี่นะครับ ผมไม่ได้เอาตอนนั้นออกมาไว้เป็นเมาส์ไว้ โทษที ตัวอ่าน คิว อาร์ Code อ่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจนี่ กด กดแบบนี้ก็ได้ กดแบบ แบบเหมือนที่เราเพิ่มเพื่อนนี่เลย เนี่ย กดอันที่บ้านนะ แล้วก็อัน อันที่สามที่รูปคนบวกกันนี่ครับ เนี่ย สแกน คิว อาร์ Code อันกลางนี่ครับ ผมยังไม่ทำแบบลิงก์นะ เพราะมันผมกลัวมันอันตรายเว้ย ต่อท่านผู้ชมด้วย กลัวเขาแก้โค้ดแก้อะไร เอานะท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ผมไปทำซองให้ดู อย่าลืมนะครับ ผมจะเอาไว้ในใต้คอมเมนต์ โอเค ท่านผู้ชม ไปเลย ลิงก์อยู่ได้แค่สามวันนะ ผมจะลงวันนี้แหละครับ ให้ท่านผู้ชมมากดรับวันนี้ครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ผมก็จะแจกแม่งเรื่อยๆแหละ โอเคครับ ท่านผู้ชมไป เอ้า เป็นหาอะไรวะ สแกนหน้าไม่ได้ กูว่าแล้ว ใส่รหัส ไม่ได้ มันไม่ให้ใส่รหัสด้วย อืม เอาเป็นว่า ผมขอตัดคลิปก่อนดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมไอ้นั่นครับ แป๊บนะ ขอตัดคลิปดีกว่า อันนี้ลืมรหัส ไม่มีรหัส กูมีรหัสไอ้ห่าเอ้ย แต่มันนั่นอ่ะ มัน มันต้องเข้า To Move ไว้ก่อนไว้ท่านผู้ชม โทษที เดี๋ยวผมแม่งเอาคลิปรวมกันเลยดีกว่า อ่ะ แม่งปิดก่อน โอ้ย มาต่อกันจากเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้แม่งมัน มันไม่ยอมให้สแกนใบหน้าไว้ แล้วก็ไม่ให้ ไม่ยอมให้เราใส่รหัสให้ดูเว้ย แม่ง iPhone แม่งเรื่องมากชิบเป่ง แต่ก็ดีครับ ระบบมันดี ผมนี่ยอมเลย iPhone สิบสี่ แม่ง โอเคครับท่านผู้ชม เราจะมาต่อเมื่อกี้นะ ผมบอกว่าผมจะทำซองนะ นี่ผมจะแจกแปดร้อยนะ อี พี หน้าถ้าเกิดมีคนมาเยอะๆนี่ผมแจกพันเลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะ โอเคทำเลย เสร็จเวลา ผมทำแบบ แบ่งให้เท่ากันนะ เพราะมันน่าจะตกคนละแปดบาท แปดร้อย แปดบาทใช่ ทำไปเลยครับ ใจถึงพอครับ มารับเอาเองก็แล้วกันนะ หนึ่งร้อยคนเหมือนเดิมครับ อืม เอาอะไรวะ เขียนยังไงดีวะ กดไลค์ กดติดตาม โอเค ผมด้วยครับ นี่ <laughs> แขนแบบสุภาพไปเลยครับ โอเคครับ ทำซองนะครับ ผมจะทำแบบ คิว อาร์ Code นะครับ ลิงก์ไม่ได้นะครับ ผมจะไม่ทำลิงก์ คิว อาร์ Code ผมจะเอาแปะที่คลิปผมนะ ให้ท่านผู้ชมหาเอาเองเด้อ ผมบอกเลยหน้า หน้าอยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะ เวลาบอกคร่าวๆให้ เลื่อนหาดูเอาเองนะครับ โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ทำซองแล้ว อ้าว เฮ้ย ทำไมทำไม่ได้อ่ะ ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว นึกว่าทำไม่ได้นะ โอ้โห แม่งตกใจ มันเออเลอเปล่าวะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม ผมกดประวัติให้ดู ประวัติแม่งก็กดช้า แปดร้อยบาทนะครับ ของวันที่สิบห้านะครับ อยู่ได้ประมาณสามวันนะครับ โอเคครับ เวลานี้นะครับ ผมทำแล้วนะครับ ให้ไปหาเองนะครับ ก่อนอื่นผมจะไปเข้าที่หน้าซองครับ โอ้ มันวุ่นวายอะไรของกูนะ คิว อาร์ Code นะครับ ถ้าใครไม่เป็นก็ดูผมก็ได้นะครับ คิว อาร์ Code ผมก็ ทำแบบนี้ไม่ง่ายดี ผมเอาตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิว อาร์ Code ตัวนี้ผมไม่เคยใช้ครับ ขอครับ แป๊บครับ เฮ้ย แล้วผมใช้ตัวไหนวะ คิว อาร์ Code อะ มันก็ได้แบบสีเทาๆนะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะท่านผู้ชม แป๊บนึง คิว อาร์ Code รูปผู้ชายนี่ไม่ใช่อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้เนี่ย คิว อาร์ Code มันดีครับ ตัวนี้ แม่ง iPhone แม่งก็ไม่ได้เรื่องของผมอ่ะ โอเคครับ ท่านผู้ชม แน่ๆ เดี๋ยวผมจะทำ คิว อาร์ Code นะครับ ผมว่าผมจะตัดคลิปตรงนี้เลย มัน มันวาง วางได้ไหม ได้อยู่ โอเค ท่านผู้ชม ผมกดสร้างนะครับ ดูนะครับ บึกเข้าให้ โอเค สร้างแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปผมนะ แล้วให้ตามไปนะ แล้วก็กรอดูคลิปแค่นั้นนะจบ ใส่เบอร์ True Money Wallet ท่านผู้ชมคงน่าจะเป็นอยู่มั้งไอ้แบบ แม่เดี๋ยว อี พี หน้าผมมาทำให้ดู ถ้ารับ ถ้ารับกันไม่เป็นนะ แต่ผมว่าคิดมัน มันง่ายมากเลยนะ ถ้า ถ้าท่านผู้ชมรับใช่ไหมปุ๊บ แล้วมันจะเด้งเข้าไปที่หน้าสองเว้ยท่านผู้ชม เราให้ใส่เบอร์ True Money Wallet แค่นั้นอะจบข่าว ได้เงินไปเลย เท่าๆกันครับ เอ ใครสแกนทันบ้างเนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็หยอกๆไปงั้นแหละ งั้นผมขอปิดคลิปก่อนนะครับ บ๊ายบาย